อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพบกับมึงดี้ในรายการเรื่องมีอยู่ว่าซีซั่น 2 ครับวันนี้มึงดี้จะมีนิทานแสนสนุกที่จะมาพร้อมกับความสุขของทุกคนในครอบครัวครับ น้องๆครับการเป็นผู้ฟังที่ดีจะต้องยอมรับคำแนะนำและคำตักเตือนจากคนอื่นแล้วนำมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเรานะครับอย่าให้เหมือนกับเจ้ากระต่ายดำตัวนี้เป็นอย่างไร เรื่องมีอยู่ว่า ในป่าแห่งหนึ่งมีหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ และมีเจ้ากระต่ายน้อยแฝดสองตัวซึ่งตัวพี่มีขนสีขาวฟู นุ่มสลวยสวยงามใครเห็นเป็นอันต้องหลงไหล พากันชื่นชมถึงความสวยงามที่ติดตัวกระต่ายตัวนั้นซึ่งแตกต่างกับกระต่ายตัวน้องโดยสิ้นเชิงขนสีดำสกปรกและขนหยาบกระด้าง ไม่มีใครชื่นชมในตัวมันเหมือนดั่งตัวพี่อีกทั้งยังโดนตำหนิอีกต่างหากจนกลายเป็นคำบั่นทอนจิตใจและเกิดความรู้สึกผิดหวังในตัวเองและโทษตัวพี่ที่ทำให้ขนของมันดำไม่สวยงามเป็นตัวประหลาดในสายตาของสัตว์ตัวอื่นๆอยู่มาวันหนึ่งกระต่ายดำกระโดดออกจากหมู่บ้านของมันและดันไปเจอกับมนุษย์ใจร้ายที่กำลังตัดต้นไม้คนหนึ่ง ทันใดนั้นเองมันก็ตกใจรีบวิ่งหนีมนุษย์ ด้วยความที่มนุษย์นั้นเคยเป็นคนล่าสัตว์จึงรีบวิ่งตามเจ้ากระต่ายน้อยตัวนั้นจนถึงหมู่บ้านของกระต่ายที่มันอาศัยอยู่ แต่เป็นอันต้องหยุดชะงักและตกใจกับสิ่งตรงหน้าเนื่องด้วยป่านั้นเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากและเต็มไปด้วยต้นไม้ที่มนุษย์ใจร้ายต้องการ จึงเกิดแผนร้ายในใจ มนุษย์ยิ้มมุมปากและเดินกลับไปด้วยกับแผนการ ต่อมาวันรุ่งขึ้นมนุษย์ใจร้ายเดินมารอกระต่ายดำที่ทางเข้าหมู่บ้านแต่ด้วยความซนของกระต่ายน้อยมันกระโดดออกนอกหมู่บ้านอีกครั้งและดันเจอกับมนุษย์ใจร้ายพอดี มนุษย์ใจร้ายทำทีมาหาผลไม้กินเพื่อหวังทำให้กระต่ายดำตายใจ มนุษย์ไม่รอช้าเอ่ยปากทักเจ้ากระต่ายอย่างเป็นมิตร สวัสดีเจ้ากระต่ายน้อยน่ารักขนเจ้าช่างงดงามยิ่งนักข้าไม่เคยเห็นกระต่ายตัวไหนงดงามเท่าเจ้าเลย เจ้าพักอาศัยอยู่ที่ไหนหรอ เจ้ากระต่ายได้ยินเช่นนั้นจึงตายใจเนื่องด้วยมันไม่เคยได้รับคำชมจากเพื่อนที่ไหนเลยจึงทำให้มันอยากเป็นมิตรกับมนุษย์ใจร้าย ท่านช่างตาถึงจริงๆเลยตัวข้านี่แหละพักอาศัยในป่าแถวนี้ ท่านอยากไปเดินเที่ยวชมบ้านข้าหรือไม่ มนุษย์ได้ยินดังนั้นไม่รอช้ารีบให้เจ้ากระต่ายดำนำทางไปบ้านมัน เจ้ากระต่ายกับมนุษย์ก็รีบเดินเข้าหมู่บ้าน ทันใดที่ถึงหมู่บ้านกระต่าย สัตว์ตัวอื่นพากันไล่มนุษย์ไม่ต้อนรับมนุษย์ เนื่องจากหมู่บ้านของปู่ย่าตายายเคยถูกมนุษย์ใจร้ายทำลายทิ้ง จนสัตว์ตัวอื่นหนีตายกันหมด เจ้ากระต่ายเห็นเพื่อนๆไล่มนุษย์เช่นนั้นทำให้มันโกรธเพื่อนมากๆและตะโกนดังๆว่า ข้าจะออกจากที่นี่และจะไม่กลับมาอีก พวกเจ้าไม่ต้อนรับเพื่อนข้าเสมือนกับพวกเจ้าไม่ต้อนรับข้าเช่นเดียวกัน เจ้ากระต่ายน้อย เจ้าอย่าหลงกลมนุษย์ เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกมนุษย์จะให้พวกเราไม่มีที่อยู่ มนุษย์จะทำให้พวกเราตายกันหมด เจ้ากระต่ายน้อยไม่สนใจคำพูดของเพื่อนๆและพี่ตัวเอง มันหันหลังให้พร้อมขอไปอยู่กับมนุษย์ด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้ากระต่ายตื่นขึ้นมาไม่เห็นมนุษย์ และเดินตามหามนุษย์ จนเห็นว่ามนุษย์กำลังตัดต้นไม้ทิ้ง ทำลายบ้านมัน และฆ่าพี่น้องเพื่อนๆของมันจนหมดสิ้น มันรีบกระโดดไปหามนุษย์แล้วถามว่า นี่ท่านกำลังทำอะไรของท่าน ท่านทำลายที่อยู่และเพื่อนของข้าทำไม กระต่ายถามด้วยความโกรธ <laughs> เจ้ากระต่ายหน้าโง่ ข้าไม่ได้เป็นผู้ทำลายบ้านและเพื่อนๆของเจ้า ตัวเจ้าเองต่างหากล่ะที่ทำลาย เจ้าควรโทษตัวเจ้าเอง เจ้ากระต่ายโง่ <laughs> กระต่ายเสียใจแต่ทำอะไรไม่ได้เลย มันเลยกระโดดไปตามทางช้าๆ เรื่อยๆ อย่างหมดสิ้นความหวัง จนพบแม่น้ำแห่งหนึ่ง มันร้องไห้กับความไว้ใจที่ให้กับคนใจร้าย จนทำให้มันต้องสูญเสียทุกอย่างไป ในขณะที่มันกำลังร้องไห้ มันพลัดตกลงไปในแม่น้ำและพยายามขึ้นมาบนฝั่ง และมันได้เห็นว่าบนตัวมันนั้นมีขนขาวฟูนุ่มสลวยเหมือนพี่ของมัน แต่ด้วยความที่มันซนขี้เกียจอาบน้ำทำให้มันสกปรกและโดนตำหนิ เนื่องจากมันเป็นกระต่ายไม่รักษาความสะอาด มันเสียใจและผิดหวังมากที่โกรธเพื่อนๆพี่ๆของมันที่พยายามพูดให้มันดูแลตัวเอง และผิดหวังในตัวเองที่ไม่เคยฟังเหตุผลใดๆจากใครเลย จนสุดท้ายทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเปิดใจรับฟังผู้อื่น ไม่สนแต่ความคิดตัวเอง อาจจะทำให้เจอสิ่งที่ดีบางอย่าง และไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องกระต่ายสีดำน่าสงสารจังเลยนะครับ ที่บ้านของกระต่ายเนี่ยถูกทำลายจนหมดสิ้นเลยสำหรับวันนี้นะครับรายการเรื่องมีอยู่ว่าซีซั่น 2 คงต้องลาน้องๆไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ